ข่าวนี้ขยี้ต่อมีเรื่องราวความมึนตึ๊บของตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะคือเมื่อคืนนี้ตอน 3 ทุ่มครึ่งมีผู้พิการคนหนึ่งไปแจ้งความกับตำรวจเธอเป็นสาวทอมนะคะแต่ว่าแจ้งความลำบากมากเนื่องจากว่าเธอเป็นผู้พิการหูหนวกและเป็นใบ้แล้วตำรวจก็ไม่รู้ภาษามือด้วยก็เลยสื่อสารกันยากมากเลยแต่พอจะจับใจความในเบื้องต้นได้นะคะว่าผู้เสียหายคนนี้ที่มาแจ้งความเนี่ยเธอชื่อคุณแอร์อายุ33ปี เธอบอกว่าเท่าที่สื่อสารกันได้ในเบื้องต้นนะคะเธอถูกแฟนสาวพามาทิ้งเอาไว้ที่หาดพัทยาแล้วเธอเนี่ยกลับบ้านไม่ถูกกลับไม่ได้ตำรวจก็พยายามจะถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกแต่ก็อย่างที่บอกว่าสื่อสารกันไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเธอทั้งหูหนวกและเป็นใบ้ทีนี้พอตำรวจเอากระดาษกับปากกามาให้คุณแอร์เนี่ยเขียนเล่าเรื่องราว เธอเขียนได้ก็จริงแต่ว่าอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องดูเหมือนว่าจะมีปัญหา ทางสมองเล็กน้อยด้วยนะคะแล้วเธอก็อยู่ในอาการลนลานหวาดกลัวตลอดเวลาทีนี้ตำรวจก็เลยพยายามหาข้อมูลที่จะติดต่อคนรู้จักของคุณแอร์โดยเฉพาะแฟนสาวที่บอกว่าพาคุณแอร์ซึ่งเป็นทอมอะค่ะมาทิ้งอยู่ที่หาดพัทยา ปรากฏว่าโทรศัพท์ของคุณแอร์เนี่ยวิดีโอคอลได้ไงก็คือตำรวจก็ติดต่อไปหาแฟนสาวคนนี้ที่ชื่อว่าน้ำก็นึกว่าจะคุยกันได้ละปรากฏว่าคุยไม่ได้อีกเพราะว่าน้ำแฟนของคุณแอร์คนนี้ ก็บกพร่องทางการสื่อสารเป็นผู้พิการเหมือนกันเป็นใบ้เหมือนกัน คุยเนี่ยใช้เสียงอย่างเดียวไม่ได้แน่นอนดังนั้นต้องวิดีโอคอลแล้วทางฝั่งคุณน้ำก็คือใช้ภาษามือแต่ตำรวจก็ไม่รู้ภาษามืออีกรู้แต่ว่าทางปลายทางคุณน้ำเนี่ยนะอยู่กับผู้ชายอีก3คนเอาเป็นว่าทางฝั่งนู้นน่ะที่สุดแล้วเนี่ยนะคะการวิดีโอคอลที่ใช้ทั้งภาษามือทั้งอากัปกิริยาบอกใบ้กันไปมาก็ได้ข้อมูลเพิ่มอีกว่าฝั่งคุณน้ำเนี่ยไม่ได้เอาคุณแอร์มาทิ้งที่หาดพัทยานะแต่ว่าพลัดหลงกันแล้วเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะตามมาที่สภ.เมืองพัทยามารับตัวคุณแอร์ไปเองอ่ะตำรวจก็ดูเหมือนจะโล่งใจแต่ทีนี้มันผิดสังเกตตรงที่ว่าคุณแอร์มีอาการเหมือนกับหวาดกลัวค่ะลนลานอยู่ตลอดแล้วก็เนื้อตัวเนี่ยเขียวช้ำไปหมดเลยก็เลยพยายามติดต่อหาญาติคุณแอร์อีกจนกระทั่งติดต่อได้ญาติกลับบอกตำรวจว่าให้ยื้อคุณแอร์ให้อยู่ที่โรงพักนะญาติกำลังจะเดินทางไปคือญาติอยู่ที่กาญจนบุรีส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่สมุทรปราการญาติบอกว่าห้ามให้คุณแอร์ไปกับแฟนที่ชื่อน้ำอย่างเด็ดขาดเดี๋ยวจะเป็นอันตรายตำรวจก็เลยต้องฟังคำญาตินะคะก็ยื้อคุณแอร์ไว้ไม่ให้ไปกับทางคุณน้ำซึ่งคุณน้ำก็ยังไม่ได้มาถึงที่โรงพักด้วยนะคะทีนี้จนกระทั่งญาติคุณแอร์เนี่ยตามมาถึงที่โรงพัก ญาติเนี่ยสามารถใช้ภาษามือได้ก็เลยสื่อสารกับคุณแอร์แล้วก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมได้ถึงได้รู้ค่ะว่าที่แท้แล้วเนี่ยจริงๆคุณแอร์อยู่ที่กาญจนบุรีแล้วก็คบหาดูใจกับคุณน้ำมาได้ประมาณสัก3 เดือน ทีนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนคุณแอร์เพิ่งจะได้รู้ความจริงว่าแฟนสาวของตัวเองที่ชื่อน้ำเนี่ยนะมีผัวแล้ว ก็นึกว่าจะเลิกกันญาติก็นึกว่าคงจะต้องแยกทางกันละไหนได้อยู่ๆคุณแอร์หายตัวออกจากบ้าน ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วติดต่อไม่ได้เลยญาติก็เป็นห่วงมากนะคะจนกระทั่งตำรวจสภ.เมืองพัทยาเนี่ยติดต่อไปหาถึงได้รู้ว่าคุณแอร์อยู่ที่นี่เขาก็มารับกลับแล้วในโทรศัพท์ของคุณแอร์มีคลิปหลักฐานค่ะว่าคุณแอร์นะถูกพาตัวไปที่พระราม3ถูกน้ำกับหัวน้ำบังคับทุบตีซึ่งหัวน้ำก็เป็นใบ้เหมือนกันนะคะ ทุบทำร้ายร่างกายคุณแอร์บังคับให้คุณแอร์เอามอเตอร์ไซค์ไปขายได้เงินมา 30,000 กว่าบาทเอาเงินไปแล้วก็ยึดบัตรประชาชนบัตรผู้พิการของคุณแอร์เอาเงินดิจิตอล 10,000 บาทค่ะเงินที่ได้จากภาครัฐเพราะว่าคุณแอร์เป็นกลุ่มเปราะบางเป็นผู้พิการได้เงินมาแล้วใช่ไหมคะ10,000ยังไม่ทันใช้เลยโดนน้ำกับหัวน้ำยึดเอาไปแล้วทีนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยาก็รับแจ้งความในเบื้องต้นนะคะแต่ว่าช่วยดำเนินการอะไรเนี่ยไม่ได้อันเนื่องมาจากว่าอันนี้เป็นจุดปลายเหตุคุณน้ำเนี่ยเอาแอร์มาทิ้งไว้ที่นี่แต่จุดที่ทำร้ายร่างกายบังคับเอามอเตอร์ไซค์ไปขายเนี่ยอยู่ในกรุงเทพที่พระราม3ก็เลยต้องมาแจ้งความในกทมกันอีกทีแต่อย่างน้อยๆตอนนี้คุณแอร์เนี่ยอยู่ในความดูแลของญาติแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคงจะต้องไปแจ้งความเพื่อตามจับน้ำกับสามีของน้ำต่อค่ะ